สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ มาด้วยประเด็นของ keyword กันเช่นเคยนะ เป็นการต่อยอดมาจากที่ท่านผู้ชมเคย request เอาไว้นะครับ คืออะไรบ้างแห่งนรกนะ ไอ้คำว่านรกนะครับผมที่อยู่ในชื่อการ์ดเนี่ยเคยทำไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยมานึกว่าเออเว้ยเฮ้ยในเชิงของการที่ว่าแบบโลกหลังความตายเนี่ยนะครับ มันก็มีเรื่องของนรกอะไรเงี้ยก็ประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งที่ผมเห็นในพวกแบบอนิเมะแฟนตาซีค่อนข้างบ่อยนะครับ นั่นก็คือคำว่ายมโลกครับ ยมโลกเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าเมไค ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมอาจจะมีเรียกปรภพบ้างนะครับ ด้วยบริบทมันก็แอบมีความคล้ายกันว่าเป็นโลกหลังจากที่ว่าเราตายไปแล้วจะไปสู่ภพภูมิไหนอย่างนี้เนาะ คือพอคำว่าเมไคในเชิงของการแปลเนี่ยมันแปลคำว่าปรภพก็ได้แปลว่ายมโลกก็ได้ มันก็เลยไม่ได้เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นนรกเนี่ยชัดเจนครับผม นรกมันจะมีอยู่สองคำในภาษาญี่ปุ่นก็คือนาราคุแล้วก็คำว่าจิโกคุนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นคนละคำแล้วก็ดูและความหมายมันไปอีกทางหนึ่งได้นะครับ เท่าที่ผมหาดูในเชิงการเปรียบเทียบของภาษาไทยเนาะคำว่าเมไคหรือที่แปลว่ายมโลกเนี่ยนะครับมันจะดูเหมือนกับว่าเป็นภพภูมิที่ดูแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นนรก หรือก็คือโลกหลังความตายซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของคลิปนี้เนาะเพื่อกันในส่วนของบริบทภาษาอังกฤษที่อาจจะเพี้ยนๆไป ผมก็ขอตัดการหาภาษาอังกฤษไปนะครับ หาคำว่าเมไคในภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลย ซึ่งแม้ชื่อการ์ดจะใช้คำว่าอะไรบ้างแห่งยมโลกก็ตามนะ ซึ่งก็อาจจะมีการปรับปรับคำว่าอะไรที่มันเชื่อมเป็นคำว่ายมโลกได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวลีในชื่อการ์ดอะไรพวกนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะ ซึ่งการ์ดที่อยู่ในคลิปนี้ที่ผมหาได้เนาะตามมาตรฐานเดิมที่เราทำการ์ด keyword กันมาเนี่ย ก็จะเอาการ์ดที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์ไหนเลยนะครับ โดยการ์ดในคลิปนี้ก็มีแค่คู่เดียวที่มันมีเอฟเฟกต์การพูดถึงกันและกันครับ ที่เหลือก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์การพูดถึงมอนสเตอร์ติดชื่อนู้นติดชื่อนี้แต่อย่างใด ซึ่งจะมีอะไรบ้างแห่งยมโลกก็ไปรับฟังคลิปนี้กันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมรถบัสสู่ยมโลกครับ รถบัสสู่ยมโลกเป็นการ์ดมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสามพลังโจมตีหกร้อยป้องกัน หนึ่งพัน โดยการเป็นมอนสเตอร์ reverse สำหรับไอตัวนี้นะครับผมเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าปีศาจที่ไม่ใช่ธาตุมืดกับธาตุแสงจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับซึ่งความเป็นแบบว่ายมโลกเนาะกลิ่นอายมันก็จะดูมีความแบบมอนสเตอร์ธาตุมืดเผ่าปีศาจอะไรพวกนี้ดูแล้วจะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้เฝ้ายามแห่งยมโลกครับผู้เฝ้ายามแห่งยมโลกเป็นการ์ดมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับเพิ่งบอกว่า Image เป็นธาตุมืดเผ่าปีศาจอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับไอตัวนี้มาเป็นเผ่านักรบธาตุดินไปเลยนะเออซึ่งต้องบอกว่าไอตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าการในคลิปนี้ผมเอาคำว่าเมไคล้วนๆที่แปลว่ายมโลกไปเลยนะครับที่ไม่หาบริบทของภาษาอังกฤษเนี่ยกลัวมันจะตีกันยกตัวอย่างได้จากการ์ดใบนี้เลยครับที่ว่าตัวของมันเองนะครับถ้าดูจากชื่อการ์ดภาษาอังกฤษเนาะไม่ได้มีคำพูดที่สื่อถึงความเป็นยมโลกเลยครับกลับไปเป็น guardian แห่งเขาวงกตซะอย่างนั้นนะครับแต่เท็กซ์การ์ดของมันก็พอได้นะครับคือมันเป็นนักรบที่ปกป้องทางเข้ายมโลกอยู่ผู้ใดก็ตามที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามามันจะฟันไม่เลี้ยงเลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้รับใช้แห่งยมโลกครับผู้รับใช้แห่งยมโลกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพั พันหกร้อย ป้องกัน หกร้อย ครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันอยู่บน field แล้วก็ถูกส่งลงไปสุสานเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวที่มีเลเวลสามหรือต่ำกว่าจากใน deck ซึ่งเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยอีกฝ่ายก็เลือกด้วยนะครับมอนสเตอร์เงื่อนไขเดียวกันเนาะหลังจากที่เลือกแล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็เอาการ์ดนั้นนะครับเพิ่มขึ้นมาบนมือหลังจากนั้นก็ทำการสับ deck ใหม่ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คืออัศวินแห่งยมโลกทริสตันครับผมอัศวินแห่งยมโลกทริสตันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกันศูนย์นะครับการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันแบบปกติลงมาได้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่า undead ที่พลังป้องกันศูนย์ หนึ่งตัวจากในสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือนอกจากนั้นแล้วนะครับเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่า undead ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นสามร้อยครับผมก็กลายเป็นพลังโจมตี สองพันหนึ่ง นะอันนี้ก็ดูเข้าใจง่ายๆและตามมาด้วยตัวนี้เลยครับผมตัวนี้มอนสเตอร์ที่งานดีมากๆนะครับการ์ดใบนี้คือสตรีงดงามแห่งยมโลกอีโซเดครับผมสตรีงดงามแห่งยมโลกอีโซเดเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันศูนย์โดยที่ว่าไอ้ตัวนี้แหละครับจะมีเอฟเฟกต์โยงไปยังไอ้ตัวเมื่อกี้เล็กๆน้อยๆเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษที่ว่าถ้าบน field ของเรามีตัวอัศวินแห่งยมโลกทริสตันตัวเมื่อกี้อยู่นะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของไอ้ตัวนี้สามารถทำได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและเอฟเฟกต์ที่สองเลยเลือกมอนสเตอร์เผ่า undead ที่อยู่บน field ของเราหนึ่งหรือสองตัวเสร็จแล้วประกาศเลเวลเป็นเลเวลห้าถึงเลเวลแปดนะครับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นเลเวลจะกลายเป็นเลขเดียวกับตัวเลขเลเวลที่เราประกาศเมื่อกี้หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่า undead เท่านั้นนะครับปรับเลเวลให้เป็นแบบเท่ากันแบบนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องของการอัญเชิญ Exceed นั่นเองนะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือราชาแห่งยมโลกฮาเดสครับราชาแห่งยมโลกฮาเดสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับซึ่งไอ้การ์ดตัวนี้นะครับถ้ามองในชื่อของมอนสเตอร์ที่ชื่อฮาเดสมันก็จะมีเป็นตัวอื่นไปอีกนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์การพูดถึงมอนสเตอร์ตัวไหนอยู่แล้วเห็นมันโผล่ใน artwork การ์ดหลายๆใบอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องเข้าใจผิดว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีซีรีส์ขนาดนั้นนะและเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมอย่างที่หนึ่งนะมันไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานได้และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันเลยนะครับก็คือราชาแห่งยมโลกฮาเดสตัวนี้ตราบใดที่มันยืนอยู่บน monster zone แล้วมอนสเตอร์เผ่าปีศาจของเราสามารถทำลายมอนสเตอร์จากการต่อสู้ไปได้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปนั้นตราบใดที่มันยังอยู่ในสุสานหรือมันอยู่บน field นะครับเอฟเฟกต์ของมันจะถูกทำให้ไร้ผลไปนะซึ่งโดยองค์รวมแล้วเนี่ยถ้ามองจากเอฟเฟกต์นี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับว่าถ้าจะเล่นฮาเดสเราก็ต้องเล่นในเชิงของการใส่มอนสเตอร์เผ่าปีศาจเข้ามาเสริมทัพครับและการ์ดใบต่อมามังกรแห่งยมโลกดราโกเนโครครับผมมังกรแห่งยมโลกดราโกเนโครเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวลแปดพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน ศูนย์ การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่า Undead สองตัวฟิวชั่นกันลงมาครับโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ สาม อย่างดังนี้ แต่ต้องมีเงื่อนไขอย่างที่ หนึ่ง ของการ์ดใบนี้ก่อนนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck สามารถอัญเชิญได้ด้วยวิธีการฟิวชั่นลงมาเท่านั้นนะครับและเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมอย่างที่ หนึ่ง เลยก็คือการ์ดชื่อนี้สามารถที่จะหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงตัวเดียวครับมีมอนสเตอร์เผ่า Undead อยู่ สี่ ตัวบน field จะฟิวชั่นไอตัวนี้ออกมา สอง ตัวทำไม่ได้เด้อแล้วตามมาด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle มอนสเตอร์ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับและเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือหลังการ์ดใบนี้มีการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วจบ damage step ไปเมื่อไหร่พลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็นศูนย์นอกจากนั้นแล้วการ์ดใบนี้จะสามารถอัญเชิญ Dark Soul Token หนึ่งตัวลงไปบน field ของเรา โดย Dark Soul Token ตัวนั้นนะครับจะเป็นมอนสเตอร์เผ่า Undead ธาตุมืด และพลังโจมตีเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่ต่อสู้ด้วยไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เลเวลจะเท่ากันด้วยนะซึ่งมันสอดคล้องกับเอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าเนี่ยมอนสเตอร์ที่สู้กับมอนสเตอร์ตัวนี้จะไม่ถูกทำลายแต่พลังโจมตีกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วการเรียกโทเค็นออกมาแล้วมีพลังโจมตีเท่ากับมอนสเตอร์ตัวนั้นเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรียกโทเค็นออกมาด้วยเงื่อนไขนี้นะครับโทเค็นของเราก็สามารถที่จะเชือดมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองนะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือมังกรโสมมแห่งยมโลกดราโกคิวตอสครับผมมังกรโสมมแห่งยมโลกดราโกคิวตอสเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวลสิบพลังโจมตี สี่พัน ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้หน้าตาแอบคล้ายไอตัวเมื่อกี้อยู่เหมือนกันนะครับเออแล้วก็เป็นมังกรสายยมโลกเหมือนกันเพียงแต่ว่าไอตัวนี้มี keyword เพิ่มเติมใส่เข้ามาแบบยกระดับความเป็นมังกรที่ชั่วร้ายของมันไปอีกทีนึงก็คือมังกรโสมมนะแต่ใดๆก็ตามแล้วมีคำว่ายมโลกเหมือนกันผ่านสำหรับการเป็น keyword ในคลิปนี้ครับการ์ดใบนี้นะเนื่องจากเป็นมอนสเตอร์ synchro นะครับผมก็ใช้มอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดทำการ tuning กับมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวนะครับและทีนี้การ์ดใบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยก็คือว่าการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้โอ้โหพลังโจมตีมึง สี่พัน มึงจะมาห่วงการทำลายจากการต่อสู้หรอวะเนี่ยแล้วก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งและทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ไปได้การ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายได้อีกหนึ่งครั้งครับผมและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ สาม ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมาหนึ่งตัวครับผมโดยเอฟเฟกต์นี้ทำงานตอน Standby Phase นะครับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นเนี่ยพลังโจมตีจะหายไปครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเอาพลังโจมตีที่หายไปนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือปืนใหญ่อมตะแห่งยมโลกครับปืนใหญ่อมตะแห่งยมโลกเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้นะครับเมื่อมันหงายหน้าอยู่บน field แล้วเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า Undead ลงมาบน field แบบพิเศษมอบความเสียหาย แปดร้อย point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับไม่งั้นแม่งหา combo ทำยังไงก็ได้ให้อัญเชิญแบบพิเศษได้สักสิบรอบการ์ดใบนี้ก็เคลียร์เงื่อนไขว่าแบบสามารถชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้แล้วนะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือสมบัติจากยมโลกครับสมบัติจากยมโลกเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้เมื่อมันมีการหงายอยู่บน field แล้วเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ Advance ด้วยการ Release Monster สอง ตัวขึ้นไปนะครับพออัญเชิญ Advance นั้นลงมาได้สำเร็จแล้วให้เราจั่วการ์ดจาก deck สองใบครับและการ์ดใบต่อมาศาสตร์ตุ๊กตาอาคมแห่งยมโลกครับ ศาสตร์ตุ๊กตาอาคมแห่งยมโลกเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมใช้งานได้ด้วยการที่เลือกมอนสเตอร์เผ่าปีศาจที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งตัวนะครับพอเลือกเสร็จแล้วให้เราเอามอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเรารวมเลเวลให้ได้เท่ากับมอนสเตอร์ตัวที่เลือกจากสุสานนั้นเอามอนสเตอร์บนฟิลด์รีมูฟออกจากเกมเสร็จแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ที่เลือกจากสุสานลงมาบน field ได้แบบพิเศษครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วนะครับผมพลิกผันยมโลกกับโลกแห่งความเป็นจริงครับพลิกผันยมโลกกับโลกแห่งความเป็นจริงเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมการ์ดใบนี้น่าจะคุ้นชื่อกันนะครับเออผมจำเวอร์ชั่นภาคไทยที่ดูได้เนี่ยบางครั้งผมก็จะเรียกติดปากเป็นสลับโลกเป็นตายพลิกผันนะครับซึ่งถ้าเอาบริบทแปลที่มันอีกแบบหนึ่งก็สามารถแปลตามที่ผมบอกเมื่อกี้ได้นะครับมีคำว่ายมโลกหรือปรภพอยู่ในชื่อของการ์ดตามนี้นี่เองโดยที่เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมมันสามารถใช้งานได้เพียงการ duel ละหนึ่งครั้งนะครับซึ่งสมควรเป็นอย่างนั้นอย่างยิ่งไม่งั้นแม่งเดี๋ยวสลับกันไปสลับกันมาแย่เลยนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมีการ์ดอยู่ สิบห้า ใบขึ้นไปนะครับผมเราสามารถที่จะจ่าย life point หนึ่งพัน เสร็จแล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดในสุสานกับใน deck สลับกันแล้วก็ทำการสับ deck ใหม่ซึ่งหมายความว่าการ์ดใน deck ก็จะกลายเป็นการ์ดที่อยู่ในสุสานเมื่อครู่นี้นะครับแม่งมีเอฟเฟกต์การพูดถึงว่ามีการ์ดจำนวน สิบห้า ใบขึ้นไปอยู่ในสุสานนะซึ่งจำได้ว่าตอนดูในอนิเมะอิชิสึก็ใช้ตอนสู้กับไคบะใช่ไหมตอนนั้นแม่งในสุสานของไคบะมีการ์ดแค่หกใบก็ยังอุตส่าห์ที่จะสลับ deck กับสุสานได้นะครับไคบะเหลือการ์ดแค่หกใบถ้าเกิดว่าผ่านไปเจ็ด turn ปุ๊บไคบะก็หมด deck นะครับผมพ่ายแพ้ไปเพราะว่า deck ไม่เหลือนั่นเองครับซึ่งนี่ก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับ keyword คำว่ายมโลกในภาษาญี่ปุ่นโดยในภาษาญี่ปุ่นก็คำว่าเมไคอย่างที่บอกไปนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีใครสนใจยมโลกใบไหนอะไรยังไงไหมมีความคิดเห็นอะไรยังไงมี combo อยากแนะนำสำหรับการ์ดใบไหนเอาไปใส่ใน deck ไหนดีนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้เลยนะครับคือด้วยการที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ย request ของนรกมาแล้วผมนึกต่อยอดมาเป็นยมโลกใช่ไหม keyword ต่อไปที่คิดไว้นะครับก็คือจะเป็นคำว่ายมทูตดีไหมเออนะครับเพราะว่าการ์ดบางใบที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็มีความเป็นยมทูตอยู่เหมือนกันนะมีการถือคงถือเคียวอะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพวกการ์ดยมทูตมันมีจำนวนการ์ดมากพอก็เดี๋ยวให้ว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ